จะเป็นที่ทำงานนะคะของท่านนายกรัฐมนตรี เห็นไหมคะได้ไหม เมื่อกี้ท่านนายกก็ถามมาเหมือนกันว่าเขาถามว่าอะไรจะเอาไงอ่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ เช้า แล้วก็ประชุมต่อแล้วก็ทำ ท่านพระยา กต เพราะว่าหอเกียรติภูมินายกรัฐมนตรีเนี่ยค่ะเป็นดำริเริ่มต้นของรัฐบาลท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะคะ เมื่อท่านมาดูแลประเทศบริหารจัดการประเทศเราในปี 2549 ก็มีการดำเนินการเรื่อยมาแต่มาสำเร็จคือได้มีพิธีเปิดครั้งแรกเนี่ยค่ะประมาณเดือนมกราคม 2551 ค่ะ ในขณะนั้นเนี่ยค่ะก็เข้าใจว่าท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์หรือว่าสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยค่ะคงมีจุดมุ่งหวังที่จะให้หอเกียรติภูมินายกรัฐมนตรีเนี่ยค่ะเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้นะคะในเรื่องของการพัฒนาในระบอบประชาธิปไตยให้กับคนไทยโดยองค์รวมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กับเด็กและก็เยาวชนที่จะได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของนายกรัฐมนตรี สำหรับหอเกียรติภูมิที่จะทำเรื่องของนายกรัฐมนตรีเนี่ยเรามุ่งเน้นว่า คนที่จะทำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยขอให้นำเสนอข้อมูลที่เป็น ข้อมูลจริง อย่าใช้อารมณ์หรือความรู้สึกใส่เข้าไปในนั้นเพราะมันจะเป็น ข้อมูลของประวัติศาสตร์ นะคะข้อมูลของสิ่งที่ต้องสร้างเกียรติคุณให้เกิดขึ้นนะคะส่วนการศึกษาอะไรก็จะเป็นเรื่องของเด็กและเยาวชนที่จะศึกษาในรายละเอียดครั้งหนึ่งก็พยายามย้ำเน้นกันอย่างนั้นนะคะ10-70 ล้านคนนี่ต้องไม่ธรรมดา ในสิ่งเหล่านี้ค่ะก็จะเป็นการศึกษา ในมุมมองแล้วก็ผลงานของแต่ละคน ส่วนในเรื่อง น่าจะเป็นในเรื่องของมุมบวกจะมากกว่านะคะ ส่วนในแง่ของจุดอ่อนเหล่านี้นะดิฉันเข้าใจว่าคงมีอยู่ตามแหล่งข้อมูลทั่วไปอยู่แล้ว เหมือนเราเป็นเด็กสมัยก่อนนะคะ เราก็ชอบอ่านประวัติศาสตร์นะคะสำหรับเด็กที่สนใจ ก็จะไปอ่านเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยดิฉันคิดว่าการที่จะมาหาเล่มรวมอะค่ะของความเป็นมาโดยองค์รวมของแต่ละบุคคลสำคัญเหล่านี้เนี่ยหาไม่ค่อยได้จะหาปะติดปะต่อนะคะ เหมือนเมื่อเราเด็กๆเนี่ยอาจจะเคยหยิบหนังสือประวัติศาสตร์ ดิฉันเองเคยเห็นของประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างนี้เป็นต้น เขาจะรวบรวมแล้วก็ประวัติของประธานาธิบดีของแต่ละคนเนี่ยก็สองหน้าสามหน้ากระดาษเองแต่เราก็ได้ทราบนะว่าอับราฮัมลินคอล์นเนี่ยคือใครเราชอบไหมวัตปฏิบัติใช่ไหมคะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ของเขาก็คือการดูแลในเรื่องของการค้าทาสการรบสงครามของ เหนือใต้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าในแต่ละคนจอห์นเอฟเคนเนดีเราก็จะรู้ภาพองค์รวม เราก็พยายามจะให้ ฝ่ายข้อมูลพยายามรวบรวมอย่างนี้ค่ะนะคะ แล้วก็จุดเด่นอย่างท่านชวนหลีกภัยเนี่ยค่ะ ในแง่ของความซื่อสัตย์สุจริตในแง่ของความมานะอุตสาหะของคนในระดับชาวบ้านแต่สามารถไต่เต้าขึ้นมาได้จนกระทั่งเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเต็มภาคภูมิอย่างนี้เป็นต้นนะคะคือสิ่งเหล่านี้เราก็จะเอามุมมองเพื่อให้เด็กได้เกิดกำลังใจ เป็นจุดดึงดูด ความมานะอุตสาหะของเด็ก แล้วก็มองไปข้างหน้าว่า ข้างหน้าเขาอาจจะเป็นคนหนึ่งในผู้นำของประเทศก็ได้
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจ
ใช่ค่ะ การนำไป display การไปจัดวางแสดงเนี่ยค่ะทั้งหมดมี 3 ชั้นเนี่ยชั้นแรกเมื่อเดินเข้าไปเนี่ยค่ะก็จะพบเป็นห้องของ มัลติมีเดียนะคะ ที่จะนำแสดงก็จะมีทั้ง 3 มิติ 2 มิติอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ประวัติโดยองค์รวมนี่จะเป็นชั้นแรกชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ขึ้นไปก็อาจจะพบในแง่ของรูปธรรมที่ชัดเจน เช่น ของชีวิตประจำวันเช่นของท่านพลเอกชาติชายชุณหะวัณเนี่ยท่านจะไปพร้อมกับบิ๊กไบค์อย่างนี้เป็นต้นก็ถ้าเป็นไปได้เราก็จะไปขอบิ๊กไบค์เหล่านี้มาโชว์แสดงก็คือจะพยายามดูนะคะ ว่าจะมีอะไรที่อาจจะประสานไปทางญาตินะคะของท่านนายกรัฐมนตรีในแต่ละท่านโดยเฉพาะยิ่งท่านนายกรัฐมนตรีที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ก็อาจจะมีเกร็ดอะไรของท่านที่จะได้แสดงนำในชั้นที่ 2 อยู่ไปในคราวเดียวกันด้วย พร้อมกับเรื่องของการ search ข้อมูลต่างๆนะคะค้นหาข้อมูลที่จะเป็นการรวบรวมที่ลงในรายละเอียดได้ค่อนข้างชัดเจนเนี่ยก็อยู่ในชั้นที่ 2 ส่วนชั้นที่3เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของศิลปกรรมต่างๆนะคะ ซึ่งดิฉันคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นจุดน่าสนใจสำหรับคนที่สนใจพวก art พวกศิลปะนะคะ ก็จะมีในเรื่องเหล่านี้ อุปสรรคของเราจะมีอีกเล็กน้อยก็คือการซ่อมแซม นะคะพื้นที่ทั้งหมดโดยองค์รวมของบ้านอนันทศิลา พื้นที่ถึง 10 ไร่อะเกือบ 10 ไร่งั้นไอ้ตรงนี้ค่ะอาจจะยังไม่สมบูรณ์มากนะแต่ว่าตัวแสดงเนี่ยอาจจะสมบูรณ์ เราอยากจะนำเสนอในกลุ่มของเด็กและเยาวชนนะคะคนไทยโดยองค์รวมนะคะเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตอยู่แล้วนะคะโดยเราขอใช้นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยทั้ง 27 ท่านเป็นพระเอก เป็นตัวดำเนินเรื่องราวทั้งหมดนะคะไปสู่การพัฒนาการเมืองของไทย ตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ให้ได้เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่หอเกียรติภูมิเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลและก็เป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้นะคะให้กับเด็กและเยาวชนในการที่จะ ศึกษาในเรื่องของประวัติคุณความดีของคนนะคะของนายกรัฐมนตรีที่ขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศเพราะว่าแต่ละคนกว่าจะมุ่งหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองวางเป้าหมายไว้เนี่ยดิฉันคิดว่าไม่ง่ายนะในชีวิตของแต่ละบุคคลนั้นตรงนี้ค่ะก็จะเป็นการเชิดชูเกียรติคุณของคนที่ประสบความสำเร็จหลังจากที่ผ่านความมุ่งมั่นแล้วก็มานะอุตสาหะ แล้วก็ประกอบคุณความดีนะคะโดยองค์รวม